ทันทีที่นักข่าวขึ้นรูปภาพของหญิงสาวคนหนึ่งขึ้นมา พุทธก็ต้องตกใจมากเช่นกัน เพราะเธอมีหน้าตาที่เหมือนกับดวงเสียเหลือเกิน และพุทธเองก็เคยถามดวงไปแล้วว่า เธอใส่แว่นมาตั้งนานแล้ว แถมมีไฝใต้ตาที่ไม่เหมือนกันอีก คนมีเป็นพันพันล้าน หน้าตาจะเหมือนกันบ้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลก พุทธเลยไม่ได้สนใจข่าวนั้นแต่อย่างใด วันหนึ่ง ขณะที่ดวงกำลังนอนอยู่ พุทธเกิดปวดฉี่ขึ้นและลุกไปเข้าห้องน้ำ พอกลับมาก็เห็นว่าเธอยังใส่แว่นตานอนอยู่ สงสัยคงจะเพลียมากแน่ๆ ด้วยความหวังดี พุทธเลยไปถอดแว่นให้เธอเพื่อให้นอนหลับสบาย ทันทีที่ถอดออก ความผวาและหวังกลัวก็เกิดขึ้น หน้าตาของเธอช่างเหมือนกับในข่าวเสียเหลือเกิน พุทธไม่รอช้า ค่อยๆ เอามือลงไปปัดที่ใต้ตาของเธอเล็กน้อย ก็ปรากฏว่าไฝใต้ตาของเธอดูจางลงไปนิดหน่อย เชียร์หรอไหมล่ะ เธองงเงียตื่นขึ้นมาเล็กน้อย เธอไปไหนมาเหรอ ฉันคิดถึงเธอนะ ว่าแล้วดวงก็ดึงพุทธลงมากอดนอนเหมือนเช่นเคย คืนนั้นเอง พุทธนอนไม่หลับและเต็มไปด้วยความสงสัย เช้าวันใหม่ พุทธหาเรื่องเข้าไปในเมืองอีกครั้งและตามรอยของนักสืบคนดังกล่าว เพื่อถามเรื่องราวจากในข่าวและเอาไปเขียนเป็นสกู๊ปข่าวในวารสาร เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละครับคุณนักข่าว นักสืบคนนั้นเดินจากไป และทิ้งให้พุทธรับรู้เรื่องราวทั้งหมดของเดือน จะทำยังไงดีล่ะทีนี้ วันนั้นเขาก็กลับไปที่พักและนั่งดื่มสิ่งมึนเมาที่มากกว่าปกติ จนดวงสงสัยและเข้ามาถาม เป็นอะไรเหรอพุทธ มีปัญหากับที่ทำงานหรอ เขาไม่ได้ตอบอะไรแต่พยักหน้าให้ ดวงยิ้มให้เล็กน้อย และสวมกอด ไม่เป็นไรนะ อยู่กับดวงตลอดไปก็ได้ บ้านหลังนี้ก็เหมือนบ้านพุทธเหมือนกัน เขาเริ่มคิดแล้วว่า ตลอดเวลาที่คบกันก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร อดีตมันก็ส่วนอดีตสิ คนเราล้วนแต่มีเรื่องราวที่ไม่ค่อยน่ายินดีอยู่แล้ว และไม่รู้อะไรเหมือนกัน ดวงดันมีเซนส์อะไรบางอย่างที่รับรู้ได้ว่า มีสิ่งไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นแน่ๆ หรือจะเรียกได้ว่า ผู้หญิงคงมีสัมผัสที่หกกันทั้งนั้น แต่มีคนหนึ่งที่ยังสงสัยว่าทำไมอยู่ๆถึงมีคนมาถามเรื่องของหญิงสาวคนนี้กันแน่ นั่นก็คือนักสืบคนนั้นเอง โดยวิชาชีพของเขา เขาสามารถรับรู้ได้ว่า พุทธต้องมีอะไรที่กำลังปิดบังเขาอยู่แน่ๆ จึงได้แอบสะกดรอยตามมาเช่นกัน และพบเข้ากับโฮมสเตย์แห่งนี้ <laughs> เอ็งนี่มันแน่จริง ๆ อีเดือน กลางดึกสงัดคืนหนึ่ง เพลง พลาง พุทธตื่นขึ้นมาท่ามกลางเสียงฝนตกเล็กน้อย เขารีบตามต้นเสียงนั้นไปเรื่อยๆ จนไปถึงหน้าบ้าน สิ่งที่พุทธกำลังเห็นเขาแทบไม่อยากให้เชื่อในสายตาของตัวเอง เขาขยี้ตาไปมาและภาวนาว่าขอให้ไม่ใช่เรื่องจริง พุทธจึงหยิบมีดที่อยู่ใกล้ตัวขึ้นมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าคือ